สวัสดีเพื่อนๆชาว TOF ทุกคนครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผม DuDee Channel ก็จะพาทุกคนนะครับ มาดูวิธีการเก็บ Nucleus ในแบบต่างๆนะครับ ตามที่ผมเนี่ยได้ไปเก็บข้อมูลมา หลังจากเซิร์ฟเวอร์เปิดมาได้ สี่ถึงห้า วันนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมเนี่ยอาจจะยังเปิดไม่ครบ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเก็บ Nucleus ในแบบต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ครบนะครับ ซึ่งผมก็ไป ลองหาข้อมูลมานะครับ ก็คือผมนี่แหละเป็นคนลองเล่นเองนะฮะ ก็นับได้ประมาณ สิบ แบบนะครับที่ Nucleus จะอาศัยอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบที่หนึ่งครับ ก็คือ Nucleus สีดำนะครับ จะอยู่ในดอกแดนดิไลออนแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ดอกตรงนี้ฮะ ดอกสูงที่สุดนะครับ ตรงนี้นะให้เราทำการครับใช้ธนูหรือมีดหรือหอกหรืออะไรก็ได้ครับ โจมตี โจมตีเสร็จปุ๊บมันก็จะลอยขึ้นไปใช่ไหมแต่อันนี้คือผมเก็บไปแล้วไง มันเลยอาจจะยังไม่มีเดี๋ยวลองไปดูดอกนู้นอ่าดอกนี้ก็ไม่มีครับ เอาเป็นว่า Nucleus สีดำนะครับ มันจะอยู่ในดอกแดนดิไลออน ดอกที่สูงที่สุดตรงนี้ครับ ให้เราทำการโจมตีปุ๊บ เสร็จปุ๊บแดนดิไลออนที่มันมี Nucleus นะครับ มันก็จะลอยขึ้นไปบนฟ้านะฮะ ให้เราทำการอ่าใช้ธนูหรือปืนนะครับยิง พอยิงมาเสร็จปุ๊บมันก็จะร่วงลงมานะครับ ให้เราทำการกด F นะครับ เพื่อเก็บ Nucleus นั่นเองครับ นี่ก็คือแบบแรกนะ ผมต้องขอโทษจริงๆที่แบบว่าผมเก็บไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ พอดีนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยต้องทำคลิปนี่หว่า แต่ว่าไม่ทันแล้วครับ แล้วผมเก็บไปหมดแล้วด้วยนะ อันนี้ต้องขอโทษเพื่อนๆจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูแบบที่สองกันครับและแบบที่สองครับ บางทีอ่า Nucleus เนี่ยจะซ่อนอยู่ข้างในหน้าผาแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นหน้าผาแบบแปลกๆตาหน่อยนะ ถ้าคุณผู้ชมเดินผ่านไปผ่านมาแล้วสังเกตเจอหน้าผาแบบแปลกๆแบบนี้นะครับ ให้สันนิษฐานได้เลยว่าอ่าเรานะครับสามารถพังมันได้ บางคนเนี่ยไม่รู้เอาค้อนไปตีไง หรือเอาปืนไปยิง หรือเอามีดไปตีแล้วมันไม่แตกนะครับ หรือว่าเอาลูกอันนี้ไป ไปขว้างเงี้ยมันก็ไม่แตกนะผมเคยลองแล้วมันไม่แตก ผมหาวิธีอยู่นานครับ จนสุดท้ายนะครับ ผมก็ลองนะครับ ลองเปลี่ยน relic นะครับ relic เป็นอ่าไอตัวนี้ครับ เป็นปืนนะครับ เป็นป้อมปืนขีปนาวุธอันนี้นะครับสำหรับป้อมปืนขีปนาวุธเนี่ยเราจะได้มาจาก dungeon อ่า dungeon แรกนะครับ นั่นก็คืออ่าซากโบราณ A ขีดศูนย์หนึ่งนั่นเองครับ ก็เขาก็จะให้มาเป็นปืนตั้งแต่ ต้น เรื่องเลยนะครับ ต้นเกมเลยนะ ทีนี้พอเราเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ให้เราทำการกดเลขสามครับ เลขสามก็คือใช้ป้อมปืนนั่นแหละฮะ ขีปนาวุธ เสร็จแล้วจะยิง พังได้แบบนี้เลยครับ และบางทีเนี่ยถ้าตรงนี้มันจะเป็น Nucleus นะครับ มีโอกาสที่จะซ่อนอยู่ ถัดมาครับเป็นแบบที่สามนะครับ ที่ Nucleus นั้นจะอยู่นะฮะ นั่นก็คืออยู่ในดอกไม้สีฟ้าแบบนี้ครับ ดอกไม้สีฟ้าตัวนี้นะฮะเขาจะอม Nucleus ไว้อยู่นะครับ วิธีการทำให้ดอกไม้คลายออกมา นั่นก็คือนำเจ้านี่ครับ เจ้านี่ชื่อว่าน้องบอลฟ้านะครับ ให้ทำการนำมาวางนะครับ มาวางหรือโยนใส่ก็ได้นะครับ ถ้ามี Nucleus อยู่เขาก็จะพ่น Nucleus ออกมานะฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ แต่ว่าผมทำไปแล้วนะฮะอาจจะไม่ได้พ่น Nucleus ออกมา แต่ลักษณะการพ่นจะเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ แล้วมันก็จะเด้งออกมาแล้วก็ลงพุ้งตรงนี้นะครับ แล้วให้เราเก็บก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับการเก็บ Nucleus จากดอกไม้สีฟ้านะครับ ถัดมาครับจะเป็น ถ้ำน้ำมันนะครับ ซึ่งถ้ำเนี่ยผมได้ทำการใช้ธนูไฟเนี่ยเผาไปแล้วนะครับ โดยเดิมทีแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคราบน้ำมันนะครับดำๆอยู่นะฮะให้เราทำการเปลี่ยนอาวุธให้เป็นธาตุไฟนะครับ แล้วก็ burn นะครับ burn ไอ้คราบน้ำมันนั้นออกไปนะครับ หลังจาก burn เสร็จเรียบร้อยนะครับ Nucleus ที่อยู่ในรูถ้ำนี้ก็จะปรากฏออกมาแล้วก็ให้เราทำการเก็บนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ Nucleus จากถ้ำน้ำมันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูแบบถัดไปกันเลย <laughs> จริงๆแล้วต้นคลิปที่ผมบอกว่ามันมีประมาณสิบนะครับ จริงๆมีประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง เลยนะครับ ซึ่งวิธีที่ผมลืมบอกไปต้นคลิปนั่นก็คืออ่าวิธีที่เอา Nucleus มาจากไอ้เจ้าดอกบัวตรงนี้นะครับ ซึ่งดอกบัวตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบ บ่อน้ำมันเหมือนกันครับ และวิธีการที่จะได้ Nucleus ออกมานะฮะก็คือ มีอยู่สองวิธี นั่นก็คือวิธีที่หนึ่งครับ ให้เราทำการเปลี่ยนอาวุธไฟเหมือนเดิมครับ แล้วก็ยิงเข้าไปที่ดอก ดอกบัวอันนี้นะครับ มันก็จะปรากฏ Nucleus ขึ้นมา หรือถ้าเรายังไม่มีอาวุธไฟนะครับ หรือเราขี้เกียจเปลี่ยนนะฮะ ให้เราทำการหยิบเจ้าน้องบอลไฟนะครับ โยนเข้าไปครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ Nucleus จากดอกบัวน้ำมันนี้แล้วนะครับสำหรับตรงนี้ครับจะเป็น จุดที่เนื้อเรื่องนะครับ จะพามาแบบยานอวกาศจะร่วงตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไอ้เจ้าตัวบอสนะครับ บอสตัวแรกที่เราจะต้องสู้นะครับ ก็กระโดดลงมาฮะสู้กันตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราสู้เสร็จแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ เป็นหลุมพุดดิ้งหรือหลุมอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นต้นไม้ อะไร something นะครับ เป็นตอไม้นะฮะ เราจะเห็นแบบนี้นะครับ เรียง เรียงมาแบบนี้ อันนี้สองชั้น อันนั้นหนึ่งชั้น อันนี้เรียง ซึ่งเราต้องดูดีๆนะครับ ว่ามีจุดไหนบ้าง พอเราเห็นแบบนี้ครับ ตรงนี้นะให้เราเริ่มต้นจาก น่าจะตรงนี้นะครับ อันนี้อันแรกนะครับ หันหน้าไปทางนี้นะครับ กระโดดครับ เหยียบอ่าฟังเสียงนะครับ เสร็จปุ๊บ อันที่สองครับ ถ้าเรายังไม่เคยอ่าแก้ไข puzzle ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแบบแสงสว่างให้เราเห็นชัดๆเลยนะครับว่า เหยียบตรงไหนก่อนตรงไหนหลังแบบนี้ครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะ ถ้าเหยียบถูกอ่ะ มันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยครับ ก็คือเรียงลงมาจากด้านล่างนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาเหยียบตรงนี้ต่อครับ แล้วมานี่ต่อ หลังจากเหยียบเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี อ่าเป็นเขาเรียกอะไรโฮโลแกรม นะครับ โฮโลแกรมของเนมิซิสน้องเนมิซิสนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ แล้วกล่องก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ครับ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับว่ามันเป็นกล่องไอเทมอะไรบ้างนะฮะ อาจจะมี Nucleus อยู่ด้วย นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดยังไงต้องขออภัยนะครับ พอดีเล่นมานานแล้วนะฮะ ถ้าหากมันไม่ใช่ Nucleus ก็ถือว่าเป็น แถมแล้วกันนะครับ แถมแถม ถัดมาครับจะเป็นแบบที่ว่า Nucleus เนี่ยจะอยู่ในบ่อลาวานะครับสำหรับตรงนี้เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอาวุธให้เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ หรือถ้าใครไม่มีนะครับก็ต้องแบบมองหาว่าตรงไหนมีน้องอ่าบอลน้ำแข็งอยู่นะครับ แล้วก็เอามาโยนก็ได้นะ แต่พอดีผมมีธนูครับ ผมก็จะใช้ธนูนะครับ ใช้ธนูของซึบาสะนะครับ เป็นทำการยิงนะฮะ นี่ฮะ ก็คือไอ้เจ้าบ่อลาวาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีลาวาอยู่ข้างในให้เราทำการเล็ง นะครับ เราเอาธนูของซึบาสะเนี่ยยิงเข้าไปครับ ลาวาก็จะละลายครับ แต่ตรงนี้จะรู้สึกว่าจะมี จะมี Nucleus อยู่ระหว่างแม่น้ำด้วยนะ ตรงเนี้ย นะครับ บางที มันก็เกิดกลางอากาศ ก็มีนะครับ เกิดกลางอากาศสูงๆเนี่ยต้องไปแบบโดดจากที่สูงลงมา หรือบางทีอาจจะอยู่กลางน้ำต้องขึ้นอ่าเจ็ตขึ้นอ่าเขาเรียกอะไรสกีน้ำนะครับ ไปไปเอามานะฮะ แต่นี่คือมันเป็นแบบว่าเป็นบ่อลาวานะครับ มันจะมีลาวาอยู่ข้างใน พอหลังจากที่เราใช้ธนูละลายเสร็จแล้วปุ๊บ Nucleus ก็จะโผล่ขึ้นมาครับ ก็จะคล้ายๆอ่าถ้ำถ้ำน้ำมันนะฮะ พอเราเก็บเสร็จปุ๊บครับ อันดับต่อมาเลยครับ แบบถัดมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้ครับจะเป็นการใช้นะครับไอเทมช่วย ซึ่งไอเทมชิ้นนั้นก็คือ Relic นั่นแหละครับ Relic ที่เราจะใช้แก้ไขปริศนาตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ครับ คิ้วประหลาดนะครับ ซึ่งไอคิ้วตัวนี้เราจะ เราจะได้มาตอนน่าจะเป็น dungeon ซากโบราณ อันที่สามมั้งนะครับ ไม่สองก็สาม คือมันบังคับให้เราลงอยู่แล้วนะครับ มันจะบังคับให้เรา ลง dungeon อยู่แล้วนะครับ เราจะได้มาแรกๆเนี่ยเราจะได้เป็น นี่ครับ jet jetpack ขีปนาวุธแล้วก็คิ้ว นะครับพอได้คิ้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะได้ปืนใหญ่สวมมือมาด้วยนะครับ มันบังคับให้เราเล่นนะฮะเราก็กดเปลี่ยนไปนะครับ แต่พอดีผมน่าจะเปลี่ยนไปแล้วปะ มาวะ ไอผมเปลี่ยนไปวะแป๊บนึงนะผมยังไม่ได้เปลี่ยนโอเคผมเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนมาใช้เป็นอันนี้ นะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเหมือนเป็นคนแบกลูกบอลยักษ์อยู่นะฮะให้เราทำการกดเลขสามครับใช้ไอเทมไปเลย นี่ครับเสร็จปุ๊บ มันก็จะกระเด็นกระดอนแบบนี้ไป หลังจากนั้น Nucleus ก็จะโผล่มาตรงคอของคนนี้นะครับของรูปปั้นตรงนี้นะให้เราทำการเก็บ เพียงเท่านี้เราก็ได้ Nucleus แล้วฮะ เดี๋ยวถัดไปเราไปดู อีกแบบครับ แบบต่อมาครับจะเป็นแบบที่เราจำเป็นต้องใช้อ่า relic นะครับในการแก้ไข puzzle ซึ่ง relic ที่เราจะต้องใช้นะครับจำเป็นในการแก้ไข puzzle นี้นั่นก็คือเป็นปืนใหญ่สวมมือครับให้เราทำการเปลี่ยนเป็นปืนใหญ่สวมมือนะครับหลังจากนั้นครับ ให้เรากดใช้ และยิงเข้าไปครับ หลังจากยิงเข้าไปปุ๊บ Nucleus นะครับก็จะปรากฏมาอยู่บริเวณนี้ นะครับ ของผมเนี่ยมันไม่เกิดเพราะว่าผมแก้ไข puzzle ไปก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่จะมาทำคลิปมานึกได้ทีหลังนะครับต้องขอโทษจริงๆขอโทษอีกรอบนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะแก้ไข puzzle เก็บ Nucleus ตรงนี้ได้แล้วนะฮะหรือบางทีนะครับ Nucleus เนี่ยจะอยู่ในจุดที่แบบเก็บยากๆอย่างจุดนี้ครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ เก็บยากมากๆอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งต้องบินลงมา คือบางทีลงมาแบบเงี้ยตายได้นะ จริงๆ เก็บยากครับตรงนี้บางทีบางจุดนะครับก็จะอยู่ที่โดรนนะครับ แบบนี้เลยนะครับให้เราทำการนะครับใช้อาวุธไหนก็ได้ทำการเล็ง ยิงโดรนครับแล้วก็ Nucleus สีทองก็จะล่วงหล่นลงมาครับ นี่เป็นไง สบายครับสบายถัดมาครับจะเป็นรูปแบบอดอกไม้นะครับที่ติดอยู่ตามฝาผนังหรือตาม ภูเขาแบบนี้นะครับตามโขดหินแบบนี้นะครับให้เราสังเกตนะครับเกสรเป็นสีม่วงๆน้ำเงินใช่ไหมให้เราทำการเดินหาครับเดินหาลูกบอลแบบนี้ครับแต่ว่าต้องเป็นต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับผมไม่มั่นใจว่าถ้าถ้าแบบว่าเราย้อมสีมันได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ ถ้าย้อมสีใช่ไหม ย้อมสีได้ปะเนี่ย ย้อมสีเหมือนจะย้อมสีไม่ได้ครับ เนี่ยฮะให้เราทำการเล็งแล้วก็โยนใส่แบบนี้ครับเขาก็จะงับเข้าไปนะครับถ้าถูกเสียนะฮะแต่อันนี้มันพอดีผมหาไม่เจอครับสำหรับสีนี้นะผมต้องขอโทษด้วยนะ และสำหรับแบบนี้นะครับจะเป็นแบบสุดท้ายของในคลิปนี้แล้วนะครับ แบบอื่นเนี่ยผมยังไม่มั่นใจนะครับว่าจะมีมาอีกหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ก็จะมีแบบนี้นะฮะเป็นแบบสุดท้ายนั่นก็คือแบบการกระโดดโจมตีนะครับเพื่อให้ Nucleus นั้นปรากฏออกมาฮะวิธีการที่จะได้รับ Nucleus นะครับให้เรานะครับ ทำการเปลี่ยนอาวุธนะครับ เป็นอาวุธที่สามารถกระโดดแล้วลงมาโจมตีหนักๆได้อย่างเช่นค้อนหรือเคียวนะครับของคิงแต่ผมไม่มั่นใจว่าถ้าเป็นคาถาหรือปืนของซาเมียน่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองซาเมียก่อนแล้วกันนะครับลองเป็นของซาเมียก่อนนะครับ อย่างนี้ อ่าไม่เอาได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันนะ เป็นอาวุธชนิดไหนก็ได้ครับที่แบบว่ามีการโจมตีกระโดดโจมตีลงมาแบบนี้ครับหลังจากการโจมตีแบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย Nucleus นะครับก็จะโผล่มาบริเวณนี้ครับ ก็ให้เราทำการเก็บ Nucleus เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับ รูปแบบการแก้ไข puzzle ในการเก็บ Nucleus ใน map ของ Tower of Fantasy นะครับก็มีประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้ถ้าหากคุณผู้ชมคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผม DuDee Channel ด้วยนะครับจะได้มีคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปเทคนิคแบบไหนจะมาแชร์ความรู้แบบไหนให้เพื่อนๆได้รับชมกันบ้างก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะเจอกันใหม่ครับขอบคุณที่รับชมฮะ